รุมถล่มบอลเชิญยิ้มทำเกินไป สงสารสุเทพถึงกับรวมช็อตแย่ดราม่าหนัก แม้ไหว้ขอโทษ จากรายการตลกไม่ตลกซะแล้วครับ ชาวเน็ตนั้นรุมถล่มยับบอลเชิญยิ้ม แรงไป แกล้งสุเทพสีใสตลกรุ่นพี่แขกรับเชิญ สุเทพสีใสนะครับมาออกรายการอะจ๊ากก่อนหน้านี้ โดนแกล้งจนดราม่าจากแก๊งตลก ที่วันนี้ครับนุ้ยเชิญยิ้มนั้น ที่มักมาคอยคุมสถานการณ์ไม่ให้แรงไป ไม่ว่างไม่ได้มาด้วย เหลือแก๊งอย่างหนุ่มบอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น โรเบิร์ตสายควัน ตั๊ก บริบูรณ์ และน้าค่อม ชวนชื่นครับที่มารายการ โดยรายการนี้ครับมาร้านตัดผมของโรเบิร์ตสายควัน ร้านเพิ่งเปิดใหม่ ให้สุเทพตัดผม แซวแกล้งเรื่องไม่มีผมอำแต่งให้เป็นศพเลย แกล้งสระผม หนุ่มบอลเชิญยิ้มนะครับไปเอาถังน้ำยาล้างจานมาราดหัวสุเทพ สลับกับแจ๊สคอยแกล้ง จนตลกรุ่นพี่อย่างสุเทพสีใสนะครับบอกว่าหมดชื่อเสียงสร้างมาหมดกัน ก่อนรายการนั้นจะดำเนินรายการมาถึงช่วงหนึ่งครับจะมีการแข่งขันขายมะม่วงกันของสุเทพ ที่นำมาโปรโมทในรายการ โดยบอลเชิญยิ้มนะครับแอบโกง จนตั๊ก บริบูรณ์นั้นครับแพ้ถูกลงโทษ งานเข้าเลยครับหนุ่มบอลนั้นเจอดราม่ารุมถล่มว่าบอลโกงอีก แม้สุดท้ายนั้นหนุ่มบอลยกมือไหว้ขอโทษสุเทพว่าอาจจะมีล่วงเกินต้องขอโทษเพื่อความบันเทิง โดยพยายามช่วยโปรโมทมะม่วงกะปิโวให้สุเทพตลอด แต่โซเชียลแหกคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากไม่พอใจบอลเชิญยิ้มทั้งเรื่องอำแกล้งตลกรุ่นเก่ารุนแรงไปไหมทั้งเรื่องคนอื่นโกงแล้วตัวเองโวยไม่ได้โกง ไม่พอใจบอลต่างๆนานาขณะที่มีคนบอกใจเย็นๆนี่รายการตลก งานนี้ครับก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนครับว่าจะมองในมุมไหน เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ